โดยสบายดี สบายดีและสวัสดีแล้วพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ หรือว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววาสนา Channel เนาะ มื้อนี้สาววาสนากะสิบ่ได้ไปทางไหนมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สาววาสนากะสิพา FC พาไปตึกปลาอยู่หนองสาวาสนั่นเองเนาะ คนที่ตึกปลาก็คือเป็นอ้ายสาวาส พี่ชายของสาววาสนาเนาะ เป็นคนที่ลงมือทอดแหหรือว่าตึกแหให้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาปล่อยในหนองเนาะ สาวาสก็บ่ได้มีคนตึกมาโดนนานแหละ เมื่อคืนมื้ออากาศมันนี่ก็สิฮ้อนๆ หน่อยๆ นึง ก็ได้ลงไปเล่นน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านสาวาสฝนตกแฮงๆ เนาะ ก็ถือว่าแฮงเติบพอสมควรเนาะ ถือว่าพอดีทางบ่ควันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้หนทางแน่เนาะ ตอนนี้ก็อยู่บรรยากาศ ตอนนี้ก็อยู่นาสาวาสนั่นเอง นาสาวาสก็อยู่กกขามนาสาวาสเนาะ ก็มีฮ่มเดียวนี่แหละอยู่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะหันกะบ่มีกกไม้กกหยังเนาะ หนองสาวาสก็ปลูกอยู่ก็ยังบ่ได้หนองเนาะ เพราะว่าปลูกก็บ่ค่อยติดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนองน่ะเนาะ ก็เลยสิพาไปตึกปลามื้อนี้ว่าสิได้บ่ตึกปลา หรือว่าประเทศไทยเขาเอิ้นทอดแหก็ว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็สาวาสก็สิไปทอดแหว่าสิมีบ่ปลา สิได้ปลาบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ตึกโดนนานแหละเนาะ กับ FC เฮามา FC จากฝั่งไทยมาตอนนั้นก็ตึกแต่ตอนนั้น แล้วก็หลังจากนั้นสาวาสก็ยังบ่ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งอีกจักเทื่อเนาะ ก็สิได้มีโอกาสบ่ได้ไปทางใด มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสจะได้ไปทอดแหอยู่หนองสระ หรือว่าหนองนาสาวาสนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลากับปลาเลี้ยงไว้ก็บ่ฮู้ว่าสิตึกได้หรือบ่เนาะ ก็ไปลุ้นไปชมนำกันเลยว่าสิมีอันตึกปลาได้ตัวใหญ่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเค ก่อนจะไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวาสนาได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งต่อๆ ไปเนาะ ขอขอบคุญขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณที่เบิ่งคลิปสาวาสแต่ต้นจนจบเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องไปกันเลย ไปสอบถามหรือว่าไปสอบถามอ้ายกันเลย ไปตึก ขึ้นตึกปลาก่อนเฮาแล้วสอนนี่เนาะ ก่อนสาวาสนาแล้วเนาะ ก็ไปเบิ่งขึ้นเลยว่าขึ้นตึกได้หรือบ่เนาะ ไปหนองเลยเนาะ ย่างจากฮ่มขามนาสาวาสนา แล้วก็ย่างไปหนองสาวาสเนาะ ก็มีบรรยากาศธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาม่วนๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนหน้านี่ก็มีงัวมีหยังเนาะ เพราะว่างัวขึ้นสิปล่อยเนาะ ยามนี่เนาะ ปล่อยทุกครอบครัวเลย เพราะว่าขึ้นนั่นบ่เลี้ยงยามแล้งนี่ขึ้นปล่อยไปเนาะ ถ้าผู้ใดปลูกหมากแตงหมากโมก็ได้เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าเฮ็ดฮั้วเอาเนาะ เพราะว่าถ้ายามนี้จะเว้ากันบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ต้องปล่อยงัว ที่บ่ได้เลี้ยงงัวเนาะยามนี้เนาะ ก็สิเลี้ยงแต่ยามฝนยามเฮาดำนา ถ้าฮอดเดือน 6 ขึ้นก็จะประกาศผูกงัวแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้หนองก็มีต้นหมากงิ้วอยู่ต้นหนึ่ง หมากงิ้วหรือว่าหมากนนเนาะหมากนน เอาเห็ดเสือเห็ดสาดเห็ดหมอนนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ขึ้นกำลังเป็นหมากนะฝนตกคุยขึ้นแล้วเมื่อคืนนี่ เนี่ยเนาะ ป้าก็มี น้ำก็เริ่มขุ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกใส่เมื่อคืนนี่ น้ำก็ได้อยากเป็นขุ่นๆหน่อยนึง ตอนนี้อ้ายกับอันพี่นางเนาะลงหนองลงขึ้นสอนก่อนเนาะสอนกวนให้ปลาตื่นซะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็จะได้ บ้านแห น้องสวายกับกว้างพอสมควรมันยาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะยาวแต่มันก็ได้ตึกปลากระถาตึกคนเดียวหรือว่า มันก็บ่ค่อยถึกถ้าหลายๆคนอยู่เจนั่นเจนี่ไปซี่กะ จะถึกกลัวไปนี่นะพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้กันคือว่า ทางงัวลงกินน้ำเนาะน้องสวัสดิ์สิบเฮ็ดหัวน้องนา เพราะว่า อันนี้ก็คือทางงัวลงกินน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าบ่เฮ็ดหัวก็ให้งัวกล้วยได้ลงกินน้ำน้องสะเนาะ ถ้าขึ้นบ่กินนี่ก็ ของคนอื่นน่ะขึ้นสิเฮ็ดหัวไว้เนาะน้องสะคนอื่นน่ะน้องสวัสดิ์น่ะก็บ่ได้เฮ็ดหัว ก็สิได้ให้งัวลงกินง่ายๆ เพราะว่ายามแล้งก็สิแบบอื่นๆน้ำแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลย อันบ่เฮ็ดหัวไปให้งัวควายกินนั่นแหละพอปีนี้บ่ได้ปลูกมะม่วงพ่อแม่พี่น้องเลย น้ำก็เลย สิเหลือหลายนะพอสมควร ปกติยามนี่บกแล้วได้ลงปลาได้ปลาได้แล้วปลาช่อนปลาคอเนาะ แต่ตอนนี้ยังบ่พอปลาคอจักตัวเลยปีนี้ แต่เก้าปลาคอใหญ่ท่อแขนท่อแข้งนี่พ่อแม่พี่น้องเลยปีนี้ยังบ่ทันได้
น้ำลาย
ต้องน้ำลึกตื้นกันนี่ติ เดือนสามก็กวนกวนเนาะ หลายๆคน มุมนั่นมุมนี่
มันตั้งแต่ลายอันนี้
มันกว้างมันแห่อันเดียวบ่ทึกติ ฝนตกใช่คืนนี่น้ำเพิ่มอีก
ปกติปีก่อนๆก็น้ำก็สิบ่หลายปานนี้เนาะเพราะว่าปลูกหมากโม แต่ว่าปีนี้บ่ได้ปลูกน้ำก็เลยเหลือหลาย
น้ำได้ก็น้ำคืออยากขุ่นฝนตกใส่เมื่อคืนนี่ได้เนาะ
แม่นปกติน้ำใสได้เนาะ
ฝนตกใส่ก็ได้ขุ่นอ้าปลาซิวหลายเนาะ ยังมีปลาซิวด้วยนี่น่ะสอนเค็มมันก็ได้ด้วยนี่
ปกตินี่ แม่น ปกติน้ำบ่เหลือหลายปานนี้ได้ เพียงขาบ่เพียงขาน้องพลอยบ่พอ
นี่
ปีกายนี่น้องพลอยก็ปลูกหมูปีนี้บ่ได้ปลูก
ไปนะ ยังบ่ทันปลายังบ่ทันได้เนาะขึ้นยังเงียบอยู่เพิ่นว่าหรือว่าเป็นน้ำเขาเพิ่มขึ้นอีกบ่ ฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำเพิ่มพ่อแม่พี่น้องเลย
ทางพ่อกับแม่น้องพลอยก็กำลังพากัน
นี่คือขึ้นมวยให้นั่นเลยเนาะอ้ายสวัสดิ์ขึ้นเมื่อยแล้วขึ้นกสิบ้านเนาะวันนี้เนาะ สอนเอามันบ่ได้แต่ขึ้นกับบ้านเนาะวันนี้ ควรให้มันคุ้นกัน อยู่มุมนั่นก็เด็กน้อยเด่นน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นเด่นน้ำขึ้นสนุกสนานเมื่อนม่วนได้เด้อ ทางเด็กน้อยเด่นทางนั้นสิตื้นเนาะ ส่วนบองพ่อน้องพ่ออยู่นี่หรือว่าอ้ายสวัสดิ์อยู่นี่มันสิดึกแถวนี้เพราะว่าขึ้นสิจกบ่เท่ากันได้พ่อแม่พี่น้องเลย
น้ำก็ค่อนข้างลึกอยู่เนาะ
ปลาไปตอนน้ำท่วมเบิดบ่
ได้ไปตอนน้ำท่วมหมดแล้ว
ตอนน้ำดาดพุ่นเนาะแต่จริงปีนี้ก็ยังไม่ได้ตึกพอมือๆได้เนาะ
แม่นตึกตั้งเทื่อก็เอากี่ลำตัวเนาะ
กินนี่ไม่
แต่ก็ยังบ่เห็นมีแววปลาอยู่
ปลาเฮียปลาหายปลาไปน้ำน้ำรุด
แม่น
ว่าหน้ากลางหนองเนาะพ่อแม่พี่น้องหน้ากลางหนองแล้วเวลาคนน้ำมากๆคักน้ำหน้าสวัสดทั้งเฮือนสวัสดพุ่นเนาะสิไหลลงมาตาดตาดลงมาบนนี่เบิดเลย ลงมาโฮมหนองมองเดียวแล้วก็หนองกับมันเก็บบ่อยู่กันไหลผ่านลงไปอีก
น้ำล้นปีนี้น้ำล้น3เทื่อพุ่นเด้ปกติสิล้นเทื่อหนึ่งสองเทื่อเนาะ
เลย
ล้นหลายผิดปกติกับปลากับไปน้ำเนาะ
นะขึ้นก็ได้ตัวหนึงหักบ่ใหญ่เนาะตัวน้อยๆปลายังบ่ใหญ่
ปลาตัวน้อย
ปลาขาวน้อย มาหน้ามกได้ยังงี้ตัวใหญ่เนาะปีกายนี่ได้เป็นคู่เป็นคู่เนาะ
ปีนี้หาสิบกมันนั่นดิ
เขาว่าปลูกคือก่อนๆเนาะ
ปีนี้มันบ่ได้ปลูกหมกมูมันบ่บกเนาะ
ปีตะเก้าปลูกบักโม่คูปีน้ำกระบกคูปีเนาะ ปีนี้น้ำบ่บก
ปีนี้ตกก้าสบายเลยคำหน้าบก ซ้ำสิตกก้าแล้วก็ได้ดำหน้าก่อนโมเนาะมันนี่
กาเพราะว่ากาใหญ่ทันเนาะ
เพราะว่าเขามีหนองเลย
โดย
ปีนี้เฮ็ดหน้าสบายมีนะ ได้กล้าไว้ บ่ต้องเซาะ
ดำก้อนหมูก็ได้กินข้าวไว้กินข้าวไหม้ไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นไว้ก่อนเนาะเฮ็ดก่อนแล้วก่อนเป็นก่อน
ได้กินก่อน
สมมติว่าเขาสิจ้างสาวาสก็สิจ้างเอาเนาะ สมมติว่าจ้างเอาก็ไล่คนก็มาลำพ่อแม่พี่น้องไอ้ถ้าเฮาดำพร้อมคนได้ได้เพิ่นตกลงมาแบบนี้ก็บ่มีคนมาดำให้เนาะ อันนี้อาศัยน้ำนองสะแล้วก็ดูดขึ้นไปดำเอาก็เฮาก็ได้จ้างคนอื่นมาก็ได้เนาะ
คันคือสมมุติว่าเฮาจ้างตอนที่ว่าช่วงเพิ่นก็ยากเวียกของเพิ่นคือกันราคาแบบค่าโตเพิ่นก็สิแพงกว่าเนาะ
ก็แพงแล้วเพิ่นก็บ่มีคนมาอีก
แม่นอีกอย่างเพอเฮาญาติตัวเพิ่นมาจากเวียกของเพิ่นเนาะคันเพิ่นมาให้ราคาก็ต้องแพงเนาะ
นี่
แต่คันว่าแบบยังบ่เพิ่นก็บ่ได้มีเวียกเพิ่นก็บ่ได้มีเวียกเฮ็ดอีหยังเพราะว่าเฮามาจ้างดำนาเพิ่นก็สิมาเพราะว่าเพิ่นบ่มีเวียกอีหยังเนาะ
เออ
คันเฮามีน้ำนองเพราะว่ากล้าเฮาก็สิใหญ่ไวเนาะ คันคือเฮาบ่มีน้ำนองเฮาก็ต้องถ่าฝนตกก่อนจะสิได้หว่านกล้าเนาะ แต่ว่านี่เฮามีน้ำนองก็บ่แบบนี้ก็สามารถได้เลยเฮ็ดได้เลย
กำลังได้ปลาสองตัวแต่ตัวบ่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวยังน้อยอยู่ แต่ว่าก็อยากให้พ่อตัวใหญ่ๆเนาะ แต่ส่วนหลายปลาข้อใหญ่เด้อยู่หนองนี่ปีกายนี่ได้หลายเนาะปีนี้น้ำมันสิบบกกันติถ้าบกนะมีปลานี่ก็คิดว่ามีอยู่แล้วเพราะว่าหนองกลางนาเนาะปลาธรรมชาติจะลงไปนี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คนก็สิบ่ไหวนำอากาศร้อนนี่เนาะ
ตกแห้งคำผึ่งก็ตกเมื่อคืนนี่ก็จักว่าสีน้ำก็สิบหลายปานนี้ไปจัก
โดย คืนนี้ก็ตกแห้งอยู่แต่ว่าตกบ่โดนเนาะ พอดีกันคือไผผู้ใดเฮ็ดสวนหั้นนี่ก็บ่ได้โหดพักมื้อนี้สบายไปหลายเติบ
ตก
พอน้องพลอยก็สมอยสมีอยู่
มะม่วงก็บ่มีเนาะปีนี้เนาะ
ปีนี้ปกติออกดอกได้ออกดอกแล้วบ่เนาะ
ปีนี้ยังบ่มีมะม่วงธรรมชาติบ้านเฮาเนาะมะม่วงโสหรือว่ามะม่วงนั่นแหละ
แบบเป็นลูกม่วงที่ว่าน้ำไห้นาเนาะกลางไห้นาหันนี่
มะม่วงโส
ปีกายนี่ก็บ่หลายปีกายนี่ ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิมีบ่มีเนาะ
มีถ้ามีก็มีได้ปานนี้เนาะ
แม่นปกตินี่สิดอกเต็มกกอะเนาะ
ตึกไร่ก็ไร่แต่ปลาคอบ่ใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น
ปลาคอเนาะยังน้อยอยู่
แต่คันคือ ดูคันคือเฮ็ดกินกันน่ะสิพอกินอยู่ดอกเนาะคันสมมุติเป็นเฮ็ดกิน
นะ โดย ตำน้ำพริกก็พ่อได้สิได้พ่อได้ตำเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลย
แม่น
สามตัวเลย
ตัวใหญ่มันบ่ค่อยถือ
ถึงแต่ตัวน้อย
น้ำต้องน้อยลงกว่านี้จึงสิพอตัวใหญ่เนาะ
น้อยกะ น้อยกับบ่น้อยปานใดกะใหญ่เติบอยู่อ๋อได้อีกแล้วเนาะ
โอ้
ได้3-4ตัวแล้ว
แม่นแต่ว่าเป็นปลาตัวน้อยเนาะ
บ่ใหญ่ปลาบ่ใหญ่
โดย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไม่เด้อ เขาสิพอเลย สิพอเลยสิพาไปพี่น้องไปเบิ่งปลาแล้วก็สิลา
ได้บ่
พอแล้ว
ป้า สิยาตึกหรือบ่บัดนี้
เมื่อยแล้วยาก
ขึ้นแบบเมื่อยเลยเนาะ
ช่วงที่ตึกเหลี่ยมบ่ถึกกับป่าบ่มี
ตึก น้องกวางน้องไงกวางแต่มันตึกปลาคนเดียวเราบ่ได้เลยพี่น้องเลยมันบ่มีแบบต้องอ้อมผู้นั้นทางนั้นอ้อมข้างนี้มันจังตึกได้เนาะอีกอย่างหนึงกับปลาก็มีกับมันอยู่ในน้ำเนาะมันก็ต้องมีแหละปลา แต่บ่ฮู้ว่าสิหลายหรือบ่หลายเท่านั้นแหละ ขึ้นมาขึ้นเมื่อยแล้วขึ้นจะขึ้นเลยเนาะก็ สามารถก็จะได้ ไปเบิ่งปลาก่อนได้จักตัว ได้พอเจียวพอปนบ่ ก็ไล่นะหาตัวใหญ่แล้วขึ้นเก่งขึ้นเนาะ ปลาน้อย เมื่อก่อนนี่ขึ้นตึกก็ได้ตัวใหญ่อยู่แต่เมื่อนี้ ฝนตกบอกขึ้นจังไรน้ำเพิ่มขึ้นสูงขึ้น ก็เลย ตึกผู้เดียวเถื่อปลาไปอยู่มุมนั่นมุมนี่แน่เนาะ นี่เนาะปลาพ่อแม่พี่น้องเลย ปลากระตัวใหญ่ ว้าย ปลากระตัวน้อยๆ แต่สิพ่ออยู่ป้นบ้านเรื่องนี้แหละฮะ ปีนี้ยังบ่พ่อปลาไง ขึ้นกะสิยาตึกขึ้นเมื่อยแล้วขึ้นว่า ตึกว่าสุดท้ายได้ตัวใหญ่ๆนี่กว่าเนาะ อ๋อน่ะพ่อแม่พี่น้อง งัวเนาะงัวมากินน้ำพ่อแม่พี่น้อง โอ้น่ะเวลาขึ้นหิวขึ้นก็สิลงไปกินท่าขึ้นกินน้ำเลยหันเนาะ ขึ้นสิลงท่านั่นเป็นประจำเลย เพราะว่า ทางขึ้นเที่ยวจนเดือมจนบ่มีหญ้าเลยบองหันเนาะบองงัวลงกินน้ำเนาะ อันนี้ก็คือทาเอาน้ำลงตอนยามเดือน5เดือน6เวลาฝนตกแล้วก็สิปล่อยน้ำเข้า ไว้หนองสต็อกไว้หนองเลยเนาะเต็มก้อนหมู่เลยหนองเต็มได้จะอัดทั้งนี้ไว้ เพราะว่าต้องในน้ำในนี่ต้องสต็อกไว้ฝนตกตอนแรกพอสต็อกเก็บน้ำไว้ เวลาฝนตกเขาก็จะได้ดูดดำดูด ใส่ก้าหรือว่าดูดดำก็ได้ถ้าเต็มหนองนี่ก็ถือว่ากุ้มเลยเนาะ แต่ก็บ่ได้ยากเพราะว่าหนองชาวบ้านมันมีทางปล่อยลงไหลลงมาแต่ทางพื้นทางเฮือนอยู่แล้วเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องสาวาสก็จะได้ ลาคลิปไปเพียงสำนี้ก่อนเนาะบัดนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาไปเพียงสำนี้ก่อนจะได้อัน กลับบ้านก่อนเนาะบัดนี้เนาะกับเพื่อนก่อนบัดนี้เพราะว่า อ้ายขึ้นกับว่าสิยาแล้วเมื่อยแล้วขึ้นว่าเนาะ สาวาก็สิขอตัวก่อนคือว่ามื้อนี้บ่ได้ปลาได้บ่ได้เนาะมีแต่ตัวน้อยได้กันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวาก็สิขอตัวล่ำลาก่อนบัดนี้เนาะไว้เพียงสำนี้ก่อน ขอบคุณ FC สาวาสนาเบอร์สุขุสุคนเนาะที่ติดตามรับชมช่องสาวาสนามาโดยตลอดมาเนาะ ขอบคุณหลายๆที่บ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณ FC ใหม่ด้วย FC เก่าที่ หักแพงสาวาสมาโดยตลอดเนาะโอเคเพื่อนพี่น้องถ้าสาวาสนาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องไม่มองนี่เนาะ จะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี